สวัสดีครับ ผมเด็กชายนาวาแซ่เตีย เลขที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/8 ครับ อยู่ English Program อนุบาลเชียงใหม่สคูล วันนี้ผมจะมาจัดตู้เสื้อผ้าในวิชาการงานอาชีพครับ ชมกันเลย ทุกคนเห็นข้างหลังผมไหมครับ นี่คือกล่องใส่เสื้อผ้าของผมเอง วันนี้เราจะมาจัดตู้เสื้อผ้าให้แม่หายเหนื่อยกันครับ ไปรับชมกันเลย จริง นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ตู้เสื้อผ้าของผมเอง ทุกคนอย่าลืมจัดกล่องเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบ แยกเสื้อกับกางเกงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย